ครับผมสวัสดีครับเช้านี้บ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขนะครับพามาชม เป็ดอี้เหลียงเรานะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็ดอี้เหลียงนะฮะ อัปเดตกันหน่อยครับไม่ได้อัปเดตนานละนะฮะ แล้วตอนนี้เราเลี้ยงแบบปล่อยนะฮะเอาออกจาก เมื่อก่อนเราเลี้ยงขังในบ่อนี้นะไอ้คอกนี้นะครับแล้วก็ย้ายออกมา ตอนนี้ย้ายเข้ามาคือไม่ได้อะไรคือล้อมบริเวณให้กว้างขึ้นนะฮะ ให้เขาได้เดินเล่น นะแล้วก็มีการปล่อยน้ำให้เล่นช่วงเช้านะครับ แต่เขาเล่นน้ำไม่ค่อยเล่นน้ำมากนะฮะ เนี่ย ก็ ตอนนี้เริ่มให้ไข่ทุกเช้านะฮะเช้านึง อย่างน้อยก็9 ถึง 10นะฮะ9 ถึง 10หรือ15 ฟองประมาณนี้ฮะ สลับหมุนเวียนกันไปนะครับ แม่พันธุ์เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเน้นเลี้ยงใน พื้นที่กว้างขึ้นเพราะให้เขา ไม่เครียดมากนะฮะเพราะว่า ถ้าอยู่ในรอบไอ้คอกล้อมมากก็คือรู้สึกเหมือนเขาจะมีความเครียดนะครับ ทางบ้านทุ่งเราก็เลยลองล้อมกว้างๆนะฮะ แล้วปล่อยให้เขาออกหากิน แบบอิสระฮะ ตอนนี้ก็ต้นกล้วยก็ไปหลายต้นแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับบริเวณนี้เราจะกันไว้เลี้ยงเขาโดยเฉพาะนะ จะพาไปชม แต่พันลูกเขานะครับหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะทำไม สั่งมาแล้วยังไม่ได้นะครับก็พอดีเราช่วงนี้เราปรับปรุงตู้อยู่นะครับ เนื่องจากตู้ฟัก เราเมื่อก่อนตัวก่อนเนี่ยเราใช้เป็นระบบเล็กนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็น ชุดควบคุมขนาดใหญ่นะฮะชุดใหญ่เลยนะครับ เนื่องจาก ตู้ พอทำมาเป็นตู้ฟักไข่ที่ สำหรับฟักไข่ไก่ ทีนี้พอเข้าสู่หน้า หนาวนะฮะความชื้น ก็จะน้อยลงนะครับ เราก็ ก็เลยณัฐวุฒิก็เลยมาเพิ่มหัวพ่นหมอกให้แล้วก็มาเปลี่ยน ชุดควบคุมใหม่นะฮะเป็นชุดแบบใหญ่ชุดใหญ่เลยนะครับ ว่าไข่เราจะฟักที่2ที่นะฮะฟักอยู่ที่นี่แล้วก็ที่ณัฐวุฒินะ ครับ นี่ กำลังเริ่มเจาะไข่แล้วครับ ก็ เห็นหลายฟองนะฮะเดี๋ยวให้โยนกลับไข่เลย โอเคครับเข้าได้เลยตัวนี้ กลับไข่ครับ พอดีเมื่อเช้านี่หลอดขาดครับ แล้วก็ได้ซื้อมาเปลี่ยนแล้วครับ นี่นะฮะ ก็กำหนดคลอด ก็จะเริ่มแล้วฮะจากนี้ไปนะครับ เรามาแก้ปัญหากันเรื่องความชื้นนะฮะ อุณหภูมิไม่มีปัญหาแต่ความชื้นมีปัญหาครับเพราะว่า ด้วยเหตุผลของหน้านี้ฤดูกาลนี้นะครับจะมีความปัญหาเรื่องความชื้นอยู่แล้วนะครับ ปิดเลยครับ เนี่ย แบบเราลุ้นกันครับกำลังเจาะเปลือกแล้วนะฮะ อาจจะช้านิดนึงครับผม เพราะว่าเราก็ต้องปรับปรุงนะฮะตู้เพราะว่า สำหรับถ้าฟักไข่ไก่นี่ไม่มีปัญหาครับแต่พอฟักไข่เป็ดเนี่ยก็คือต้องให้เรื่องความชื้นนะฮะต้องดูแลเรื่องความชื้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด ความชื้นไม่ได้เนี่ยเขาก็จะมีปัญหานะครับ ที่เราเลี้ยงเป็นลำนะฮะใช้ลำจากโรงสี นะฮะ เป็นลำจากโรงสีขนาดกลางนะครับ ครับ จะพาไปดูว่า เราเลี้ยงลำกับเศษอาหารนะฮะไม่ได้เน้นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เนี่ยเขาก็จะ เล่นน้ำ ครับบรรยากาศสีขาวๆนะครับ ตัวยาวๆตัวโตนะฮะเป็ดอี้เหลียงนี่เป็ดที่ให้ได้ทั้งเนื้อและไข่นะครับ เป็ดที่น่าเลี้ยงนะฮะ ก็ตอนนี้ เนื่องจากว่า ยัง สินค้ายังมีไม่เพียงพอนะครับผมก็ ท่านที่สนใจลูกเป็ดก็สั่งจองมาได้นะฮะ เราจะเริ่มเปิดจำหน่ายแล้วครับทีนี้นะฮะ ก็ที่ add ไลน์มานะครับเบอร์ 0827575956 add ไลน์นะครับ เพราะถ้าท่านอยากได้รายละเอียดแล้วท่านโทรมาสอบถามก็ตอบให้ได้ครับแต่ โดยส่วนมากแล้วนะฮะพอตอบให้ท่านก็จะถามคำถามวนคำถามเดิมนะครับเพราะว่า มันจะไม่เหมือนไลน์อะฮะถ้าไลน์ผมจะแจ้งรายละเอียดปุ๊บท่าน เปิดกลับไปดูได้เลยว่ารายละเอียดที่ผมแจ้งให้เป็นยังไงบ้าง นะฮะ จะง่ายและสะดวกครับผม นะฮะ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม 0827575956 นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ